ดีทุกคนนะเรา
โอ้ เหลือเวลา
ผมขอ110ที่ไม่ใช่109เท่าเมื่อวานต้องมากกว่าสัปดาห์นึงก็ยังดี
กูขอ
แต่เช้าผมจะไม่กด
กูขอ100
ไม่กด
กูขอ100ได้ไหมเย็ดไม่
ร้อยเดียวเอง
แล้วผมจะไม่เปิดไปกดเลยพี่แล้วผมจะมากดก็ต่อเมื่อมีพี่พีท
เนี่ย
อยู่ด้วย
ก็ เมื่อกี้เนาะเอ้ยเมื่อวานกดกับใครอะ นั่น AFK อีกแล้วเหรอเดี๋ยวกูเลิกเลยกูพูดแค่นี้
ได้ไปอยู่แต่เล่น
เดี๋ยวตอนเดียวกูเลิกเลยอ่ะแบบไปเลยอ่ะเหี้ยแบบออกฤทธิ์แบบไร้เยื่อใยอ่ะ
เราก็ ไม่เป็น
โอ้ยพูดถึงหมายังเมื่อเช้าเนี่ย
ไม่มาบัฟพวกนี้อ่ะแม่
มาบัฟมาตา5 วิเลยกูนั่งนับไปเหี้ย5 วิอ่ะจนแบบ
จนพวกกูแพ้
ไฟเดียวอ่ะ ไม่ใช่ไฟเดียวที่ม้าตัวเดียวทำทีมแพ้ได้ จากเกมนำมาทั้งเกมไฟเดียวกับม้าตัวเดียว ห้า
วิกเตอร์โปเต้เลือกตัว ปอลาติโล ตามไม่เปล่า
ชื่อเวเลสว่ะ
มาไม่ได้หายใจจากบนโลกนี้
พี่พีส่งผมไป110 ดาวนะวันนั้น แล้ว
กูเริ่มหงุดหงิดกับเน็ตกูแล้วแหละไอ้เหี้ย
ไม่มี
หงุดหงิดกับเน็ตกูจะไปนอนละ
ถ้ามีพี่อยู่ทีมยาวผมจะไม่
ไอ้เหี้ยเน็ตสว่าง
เฮ้ย
ทีละ26ว่ะ ประมาณ1 กิโล26
จะกดตอนไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตอนเช้าเมตอนเช้าขยะเต็มหมด
เมื่อไหร่เน็ตกู
ต้องตอนนี้วะ
เมื่อไหร่เน็ตกูจะเลิกกาก
ผมกด3 เกมมีผมกดไป3 เกมมีคนหนึ่งอ่ะ โดนผม report 3 เกมติดแต่เกมละ6 คะแนน
ไอ้เหี้ยนั่นเหรอ
report 3 เกมเลยเกมละ6 คะแนน
ไอ้เหี้ย
เล่นป่า
โคตรเสียว object ต่อเกมต่อเกมได้สองตัว
และสองนั้นคืออะไร carry ตีให้
เยี่ยมมา
มาแล้วหมดแล้วครับ
ฮะ
AMM กิลัว
ไอ้เกมมิกกี้ควีนอะ
ควีน มิกกี้ควีนว่ะ
กูไม่ไหวกันเน็ตแล้วไอ้เหี้ยเน็ตสว่างไอ้เหี้ย
อะไรมันนั่นนี้
บอกแล้วพวกมึงอย่าเพิ่งรีบพวกมึงรีบเลือกตัวกันนะไอ้เหี้ย กูอะคำนวณไว้หมดแล้วว่าถ้าแบบเอ้ยกดวินาทีสุดท้ายทุกคนนะพอดี
โอ้โห โอ้โห ยังจำไม่พูดละ
แล้วเจอตึงด้วยเย็ดแม่
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งไปดิสว่าง ทางขับรถไอ้ควาย
เฮ้ยเราฟิกเรา
โอ้โห ขับรถไปเล่นบอลดิโลไปเลยเฮียสุด
งั้นมันเข้าป่ามึงเหรอ
ดูให้หน่อยกันดิเฮ้ยโอ้โหมันเข้าตัวเล็กโก้มันมาจากกูจริง
ตายซะไอ้เหี้ย
โอ้โห
กูดูแล้วกูเป็นนักเน็ตกูช่วยอะไรได้อะ
ไอ้เหี้ยมาเข้าป่าอย่างนี้เลยเหรอวะ โคตรโคตรโคตร
เดี๋ยวดีลุง เหี้ยเวลาเป็นดาว
เข้าป่าแบบไม่มีอีโก้ไอ้เหี้ย กูไม่สี่
โอ้โหลำดีครับทีไปเลยไปกลางนะ กอดป้อมแป๊บนึง
เอ้ยมาแล้ว
ได้ถึงเวลาของกูแล้วน้อง
ไม่ไงอะน้อง
ไปเลยไปนะ
โอ้เข้าป่าอีกเลย
มาดีไม่มีใครมาเลย
อันนี้ดิอันนี้
เรียบร้อยแจ็คกู0-2
โอ้โห ป่าเละเลย
ก็มันเป็นตัวพลังอ่ะมึงดูดิตัวต้นเกมมันพลังจัดเลย
โอ้โห
โอ้ยเว้ยเละมันขึ้นมาพี่ตา
ก็กูพูดแล้วว่าเวเลสไปกูกอดป้อมแป๊บนึงนะไอ้เหี้ย
แล้วพี่ไม่มา แล้วพี่ไม่มา
โอ้ลงรายตานี้กูเลิกแล้วไอ้เหี้ย
เฮียกูจนจัด
โอ้โห
จะไปยังไงกูเป็นฟอร์เรน
เลิกแล้วไอ้เหี้ยตานี้
แล้วกูถึงบ้าน
เลิกแล้วไอ้เหี้ย
แล้วกูถึงบ้าน
หุบปากไอ้เหี้ยหุบปาก
อะไรเลย
เจอกูละ
อะไรเลยอะไรโอ้โหที่ยังไม่สี่ 2 นาทียังไม่สี่ ป่าระเบิดเละ
ควายที่สวายเอ็มทำเป็น เหี้ย
เฮ้ย
แต่ไม่เรียกเรียมพลังจังวะ
พี่ตั้งก็คิวไปเลยช็อตนี้
กูฟาร์มมาจู้ไม่ทำเฮียอะไรนะ
นี่ขนาดกูโดนขวานตีอันเนี้ยแม่งเกือบโดนกูสวดหาย สัส
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทำ
ไม่รู้ โอ้มันเอากูอีกแล้วคู่กลางโหกูไอ้
มึงเป็นหมาไอ้เหี้ย มึงหยิบม้าป่ามันก็ต้องรับแรงกดดันในการโดนเวทป่า
โอ้โหแล้วมันเอากูจริงอีกแล้วเฮ้ยช่วยหน่อยดิคู่กลาง
กูเพิ่งกลับมาจากลีเนี่ย
ช่วยยังไงมึงเป็นหมาไอ้เหี้ย
กูเห็นไหม
เออรีเลียหมดแล้วเนี่ย
มันจะเข้าฟ้ากูอีกแล้วเว้ย200%น่านกูว่าแล้ว
มีไว้เพิ่มด้วยเพิ่มด้วย
โอ้โหกูตายเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้วเนี่ยดูดิดูมันไล่ดิ ยิง
แจ๊ส03เฮ้ยอันติลาวิว
โอ๊ย
มันเล่นยังไงอ่ะบอกวิธีเล่นให้กูที
เออคือดิ
เรื่องป่าพังขนาดนี้
คือ
ไอ้เหี้ยพี่เล่นไม่มาทุกไฟ
จำมา จำมา แม่งก็ไม่ได้เปรี้ยวอะไรหรอก
งง
หมู
มึงเป็นหมาไอ้เหี้ย
<laughs>
ตัวอะไรก็โดนไอ้เหี้ยมันเข้าป่าสามตัวขนาดนี้เวเลสเอมิลี่อ่ะดูดิ
เออวะ
ดูน้ำดิ
ดูมา จะไปซื้อให้
เหี้ย
โอ้โหป้อมกูแหก4 นาทีป้อมกูแหก
ไม่ได้เป็นแค่ไม้
อันนี้พี่มา
ไอ้เหี้ยแล้วก็โดนเหยียดนะ
เว้ย
กูจนนี่หายเงินสี่
โอ้โหไม่มีโล่อีกไอ้เหี้ย
เออไปมันนะ
จับมือไม่โดนกูไม่เข้าแค่นั้นแหละ
เย้ทะลึ่ง
ข้ามไงสัตว์
เอ้า ไอพี่ก้าแม่งรัดกู
ให้เขาไปเถอะไอ้เหี้ยไรประโยชน์
แต่ประโยชน์พ่อมึงไหนเฮีย
โอ้ยคีรามาอีกแล้วไปละ
แจ๊ดน้องโดนปิดแล้วอะ
เปิดม้าหนีอย่างเดียวเลย
เฮียจะมีประโยชน์อยู่แล้วตอน
เปิดม้าหนีอย่างเดียวแล้วตอนนี้กูไม่ทำเหี้ยแล้ว
สภาพวงกูรัดบูได้อยู่นี่กูฮาจัดเลยนะ
เฮ้ยการล่างดิ
นั่นละกัน
กูได้กลาง
ฮัลโหลกลาง
โอ้โหได้ใกล้เฮียแล้วพี่
โอ้
โอ้โหคีราเลยประมาณ 2 วัน
โอ้โห เย็ดแม่ ไอ้เฮีย
โอ้
โอ้โห
โอ้
คีราไปกลางคีราไปกลาง
โอ้ยกีฬา โอ้
โหดูไปเลสตัวเดียวไอ้เหี้ย
ไม่เลี้ยวก็พลังเลย
โอ้
เป็นเอมิลี่พลังจัด
กูกดจะแพ้แล้วเฮียกูไม่กดแยกเลยสัตว์
What the fuck
เฮ้ยใครเห็นบ้างอ่ะ
เห็นแล้วพี่ตายหมดทีแล้ว
ตายหมด
เฮ้ยกดได้มันยากลำบากอย่างมันเจอตึงขนาดนี้แล้ว
โอ้โหยี่คีล่า
เอ็มบีมันแอคไปเป้าวะ
ไฟเมื่อเช้าอย่างสว่างเลยเหี้ย
เออชาวเขาอาจจะง่วงไง
มันไม่เจอพวกเชี่ยนี่
ตอนนี้มันไม่ง่วงแล้วไง
เจอพวก
ตอนนี้ไม่เอาจริง
ไปเรียกกูลำมันชุดเดียวก็ตาย
พวกนี้ถั่วร้อนกูถามจริงเลยมันโหดจังวะ
ปัดแล้ว
มันจะแพ้ได้ไง กูขี่ม้าสวนกระแสเวลากองแม่งเลยมาดิ กูใช้บัตรด้วยมาใช้บัตรด้วย มา
มันไปบนหมดแล้ว
แจ๊ดมันปิดมึงแล้วอ่ะน้อง
ไปบนหมดแล้ว
ปิดมึงแล้วอ่ะน้อง
เอ้ยป้อมล่าง
น้อง
กูฆ่ามันไม่ได้ตายแล้ว
เอ้ยป้อมล่างครับพี่ชาย
โอ้เอมิลี่โคตรพลัง โอ้เอมิลี่เอมิลี่เอมิลี่โคตร
ไอ้ ไอ้ใต้
นี่
พลัง
เกมนี้มันโหดจังวะ
แป๊บนึงกูกำลังขึ้นตัดเลือดอยู่น้องๆ
ชนะยังไงวะ
ปฏิหารย์มึงเชื่อในศรัทธาไหมมึง
มันนัดเดียว
คือศรัทธาของ
เชื่อในศรัทธาไหม
เอ้ยบนครับ
หินเหล็กไฟ
ในเกมตัวมันในเกมตัวมันก็โหดกว่าเรา ต้นเกมตัวมันก็โหดกว่าเรา
มึงต้องมีมึงห้ามดูว่าคำว่าตัวแพ้เว้ยมึงต้องดูคำว่าศรัทธา
ศรัทธา
โหดศรัทธาไม่มีคำว่าศรัทธาแล้วเนี่ย
ไอ้แจ๊ดเอมิลี่เบดบูมมึงคนเดียวเลย
เออช่างมันเถอะ
เออ รู้สึกทำไหม
กูชินแล้วป่ากูพังเนี่ยกูชินแล้ว
แจ๊ดเร็วแจ๊ดเร็วถึง
ไป เมียตีบ้าไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้ผมโดนส่งกระแสไปดิ เมียตีเอาไงไม่เรียก
โอ้
เดินล่างมาหน่อยดิ
โอ้ยพี่เอมิลี่อมตะสัตว์
โอ้เจ็บ
ถ้าพูดจะเงินสี่ทั้งเกมเลยเหรอวะเฮ้ย
เอาเหี้ยลีเลีย
เฮ้ยคี
โยน
คนโง่
ร่าคีร่าขวาคีร่าขวาไอ้แตงคีร่า
โยนโยนโยน มันโยนมันโยนมันโยน
กีฬาติดกูโคตรนานไอ้เหี้ย เฮ้ยส่วนตอนนี้ช็อตนี้อะไรบอกเลยช็อตนี้ปาฏิหาริย์
ควายเฮีย
กูว่าช็อตนี้ปาฏิหาริย์กูบอกแล้วมึงต้องมีศรัทธา
อธิษฐานมาแล้ว
สตาร์คอยเหล็กไฟ
อยู่โน้ศรัทธาอยู่โน้
เฮียเอ้ย
เริ่มมาล่าง
ศรัทธา
I don't know
อีกป้อมพี่อีกป้อมอีกป้อม
กูได้หมดอะแล้วกูเอาสุดอะกูเอาหมดอะกูเอาสุดอะไอ้เฮียมารีแควร์
เอมิลี่ตัวเดียวพี่
กูเอาหมดนะไอ้เฮีย เงินนำนะเงินนำนะ
ใช่เงินนำแล้วเหรอเออเงินนำแล้วเหรอ
ใช่เหรอ เงินนำเลยเหรอ
เงินนำแล้ว
ได้จัดเดียวเงินนำเลยเหรอวะโคตรสุด
เออ
ครับรับครับเจ็ด
เฮ้ยลิเลียฟิกลิเลียฟิก
ไปดีตาจู้
บอกแล้วไอ้เฮียก็บอกแล้วเงินนำ
กูได้บนด้วยกูได้บนด้วยกูได้บนด้วย
ไปล่าง
นะ
ด้วย
ก็เงินนำ
ไม่ใช่แต่มันยังไม่เว็บบนกับเว็บล่างมันยังไม่ได้เคลียร์เลย
เดี๋ยวพอลาติโยกูโซโล่มังกรแล้วครับจังหวะนี้
ต้องรีนะแป๊บนึงกูต้องรีนะ
ไม่กูจนอย่างว่า
ไอ้ปั้น
โอ้โห เฮียแม่งโปเป้าวะไอ้เฮีย
โอ้แล้วกีฬา7,000
เฮ้ยเอาไอมิลี่ดีนะ
ก็ <laughs> มัน
ยิงธรรมดาก่อนเลย
อึดยังไงเฮียเลย
ย้อน ไอ้เหี้ยพี่รู้จักดึงมาให้
ยังขอเบลด้วยดิโอ้โหไม่มีเงินเลย
กูไม่มีกูก็ไม่มี
อึดยังไงเฮีย
เงินสิ
มันกดล็อกชิวไปแล้วป่าวะ
โอ้โหเป็นหนึ่งบอกไม่มีเงินจะหลุด
ใครไม่มีล็อกคิวสักคนไอ้เฮีย
เรียบร้อยจันจันอย่า
เฮ้ย
คีร่าลงไปคี
ไล่อย่าไล่
ได้ก็ได้ก็
ร่าลงคีร่าลง
ได้ก็ได้ก็ได้
มาดิจ้ะ
ปิดปิด
ติดไม่
เดี๋ยวเรา
มาดิ
ฝ่าย
ลูกจะเอาดาร์กหรือมึงจะไปปิดเนี่ย
เฮ้ยเอาวิตรงนี้นะเว้ย
ก็หาทางทำอะไรสักอย่างสิกูตัดลิเลียให้แล้ว
เอาสักอย่างดิมา
เอาอยู่เนี่ยเห็นเอาอะไรอยู่อ่ะ เห็นไหม
เออมึงเห็นเอาอะไรอยู่อ่ะมันพูดกับมึงเนี่ยมึงเห็นอะไรอยู่อ่ะ วัวดาร์กอยู่อ่ะแอดบอกมึงเนี่ย
อันนี้คำว่าพี่คำว่าพี่คำว่าน้องไม่มีแล้วสำหรับอาวีไอ้
บอกว่าเห็นเอาอะไรอยู่ไม่ได้เห็นมึงเอาอะไรอยู่
ตั้นโซโลมันเรียบร้อยพี่
มาอยู่
โอ้
ตั้น
กูมาอยู่กูมาอยู่
โหกูยอมดึงไว้สี่ตัว
เอ้ย อื้อหือ
เฮีย
เกือบจะเนียนเนียนเนียนกลาง
ซุย
ไม่โยนหรือว่า
ไอ้เฮียแม่งก็มาทารอนไอ้เฮียแทนที่ออกกันเวท
เดี๋ยวตายดีกว่า
เชื่อมั่นในทารอนมาก
ถ้ากูไม่โดนถ้าผมไม่โดน
ไอ้เฮียมึง
พี
กีฬา
เอามอด
พี่
ๆไม่มีล้างกูล้างให้ไอ้ขยะตั้นไปแล้ว
ขอ
ผมยิงอยู่พี่ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
กูมีดึงอ่ะ
เราแซนด์วิชไหม
ไอ้ฟอตตี้กูโคตร
หกวะนะ
ผม
เฮ้ยสวยแจ๊ดมาอยู่อะ
แซนด์วิชไอ้เนี่ยตื่น
เฮ้ยเฮีย
ไม่ตายหรอกไอ้สว่าง
โอ้แล้วกูจับมือไม่โดนมันแล้วกูตายเดียวเลยมาดิ
มาดิแล้วไม่มีตัดเลือดไม่มีตัดเลือดตรงนี้
มี
อ่ะ
หมายถึง
กูเกิดแล้วตอนนี้กูเกิดแล้ว
เฮ้ยมี
กลาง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 หลูกลาง
มันมีมึง
กูจุติแล้วตอนนี้กูจุติแล้ว
นึกว่ามึงอึดแล้วเหรอไอ้สัตว์
เอาเวนอมมีในอ๋อ
อุ้ย กูล้างเอ้ยเฮียไอฮอนอันติดติด
เนี่ยปฏิหารย์ช็อตเดียวเราจะชนะได้เหรอวะ
กูล้างไปแล้วนะกูล้างไปแล้วนะกูล้างไปแล้วนะ เฮีย
ย้อนเพิ่มโลให้
ทำเพื่อนกูเหรอ
มันตัดเลือด
ปฏิหารย์ช็อตเดียวถ้าจะ
ไอ้เฮียกูถามจริงไอ้เบลลี่แม่งไม่ตาย โอ้โห
วีเพิ่มโลให้
เฮียเอมิลี่ไม่ตายสัสวะ
เลี่ยเลี่ยมันโยนจังวะเองเนี่ยเลี่ย
เฮ้ย
มันไม่ได้โยนมัน
บอกเอ
ล่างล่าง
ไม่ได้โยนมาสู้กลางกูไม่ได้เหี้ยสวัสดเนี่ย
มันตายหกตัวแล้วอะ
บอกแล้วเอเบมาสว่า
ตันตันกูไม่มีอะไรนะตัน
น่าจะโดนด่าแล้วไอ้คนนี้
โอ้แล้ว ไอ
แล้วกูได้
มึงมายี่แต่กูคิดแล้วว่ากูเป็นหมานะเว้ยเฮ้ย
เว็บล่างเข้าเว็บล่างเข้าเว็บล่างเข้า
เฮ้ยตีตีตีแตก
ดีดี ไปกลางเข้าอีกกลางเข้ากลางเข้า
เฮ้ยมันมาติดผมตรงนี้ ครับ
เอาที่กูดีเข้าไปเล่นให้ได้นะไหม
เฮ้ยกูถอยนะกูถอยนะเวเลสมา เฮียอู้
ก่อน
โอ้ชิบหาย
ชิบหายไม่มีล้าง
เลี่ย
ปาร์ตี้ปาร์ตี้แล้วเพิ่มโลกปาร์ตี้แล้วเพิ่มโลก
กูไม่มีล้าง
โอ้โหไม่ได้เดินเลยสัตว์
กูไม่มีล้าง
ไม่มีตีว่ะ
โอ้โหกูตายกูบอกเลย
ออกยาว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 
กูทำอะไรไม่ได้แล้วไม่มีล้างไอ้เหี้ย
ออกยาวออกยาว ออกยาว
เกิดอยู่
โอ้โหกูลำ8 วัน
มาดิสัตว์
กันได้อยู่เว็บ
เอ้ยเอ้ยโดนขีล่าน่ะ
มาดิสวะมาดิเหี้ย มาดิเหี้ย มา
ไม่เห็นหมาในวงไฟเลยแม่
ก็ไม่มันไม่มีอติอ่ะเฮ้ย
ไอ้ระวัง
โอ้โห
ลาก่อน
โอ้เดือดโบดูโบไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ดูบูทูบู
แก๊สอย่าเข้ามา
อย่าตาย
แกแต่คน
แจ๊
อย่า
เดียวนะ
จะตายแจ๊
ตายอย่าตาย
แจ๊ตายกูด่าโยนแจ๊ตายกูบอกว่าโยน
เออ
เรียบร้อยตาย
โยน
เก็บได้
ไม่ได้
ที่นี่ไปด้วย
ไม่ตาย สวย
เออ
ตีเว็บได้ได้คนหนึ่งคน
เฮียทำไมดับเบิลทูโบมันนานจังวะมันนานแบบกูไม่ได้ขยับอ่ะไอ้เหี้ย
ก็มันไกลอะ
มึงหงองเท้าเหี้ยอะไรอ่ะ
ดูมึงออกรองเท้าดิไอ้เหี้ย
เอาดาวมาทำไมน้องไอ้เหี้ยแอนเดมันลดกูดาวอยู่แล้ว
ไม่เรื่องมันไม่รู้กูดาวมันตายช้า
มันเดินลดกูดาวอยู่แล้ว
มันรถมานานเฉยๆ
โอ้
รถมานานอะไรวะ
มันเดินรถกูดาว
เสียงเว้นไม่ดอกมันอะไรเสียงเว้นไม่ไอ้สับ
มันเดินรถกูดาวด้วยมันเดินรถมันเดินรถกูดาว
ทีมกูทะเลาะกันเองแล้ว
เดินลดกูดาว
มันไอ้นั่นมันเดินรถกูดาว
ทะเลาะกันเองแล้วทีมกู
กูได้ดาร์กเชื่อกู
ก็ได้ดาร์กไง
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ยเดินกูเดินบางลายพี่บี
กูไม่ไหวแล้วเหี้ยตุ๋ยบ้านเลยได้ปะกูขี้เกียจเล่นละ
ไปดิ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 มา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 
กูขี้เกียจเล่นแล้วตุ๋ยบ้านเลยได้ปะ
อุ้ย
มีตัว
อยู่ในพัฒนาวะเดี๋ยวสู่ตัวเดียวตีได้เลย
เพื่อนมาพี่ออนมาวางเนี่ยตรงนี้เลยดิ
เออเอมิลี่ไอฮอนมาวางแถบเอาขวานะ
ขวาซ้ายเลยวางขวาซ้ายเลย
ฮอน ฮอนบอกกูจะเอาเอมิลี่
เฮ้ยยิงไม่ตายนะยิงไม่ตายนะเว้ยกูสโลว์ให้ได้นะเว้ย
เอ้ยพอเถอะอย่าไปไล่มันเฮียอันติเต็มหัว
โล
ไม่มีใครไม่มีใคร กูจะเก็บล้าง
เฮ้ยกีฬาอยู่กู
กูจะเก็บล้างไม่ใช่กับคนที่ใช่
เอ้ยมันเอาผมอยู่เนี่ยมาหน่อย
ไปอยู่ไปอยู่
มา ดู
เอ๊ะกีฬาหมดตีแล้วมันหนีกูเป็นหมาเลย
เอ อสุดยอดเพื่อน
ไปเกี่ยวไปเกี่ยวไปพี่เกี่ยวไป
มึงไปไหนไอ้สัตว์ อ้าวเฮียอ้าวกูเหงาดิอย่างงี้
โอ้โหล็อกคิว พี่ออนต้องยิงธรรมดาว่ะพี่ขอ damage ยิงธรรมดาหน่อย
แล้วกูเหงา กูล้างเอาไอ้เหี้ยแล้วแม่งไม่โดน
เฮ้ยกีได้เหยียบกูกีได้เหยียบไปแล้วกีได้เหยียบไป
ไม่มาไม่มา มันไม่มา
มึงรู้ตาย
แล้ว
อ้าวไอ้ฮอนตายเอาลาวิวดิ
พี่มิง
ขอร้องโอ้โหกูตายก่อนอีก
พี่มิงอะไร
มิงอะไรวะ
น่ะดูชื่อดิ มิงกี้
มิงมันไล่
มิงกี้
พี่ตั้นต้องออกพี่เอ้ยจบได้ป่าวะไม่ได้พี่ตั้นต้องออก
จบยังไงวะไอ้เหี้ย
มิงเซนไซเฮ้ยตัน
แล้วพิวตั้งกูเอาสุด
ได้
โฟตันโฟอ่ะ
แล้วมาร์กี้กูฟิกใส่แล้วมันแข็ง
ตั้งกูโชว์พี่ตั้งกูโชว์พี่ตั้งกู
เฮ้ยมาตัน
เออแล้วก็
โชว์
เฮ้ยตันกี้
จบไปเลยละกันจบจบไอ้เหี้ย
จบจบ
แจ๊ค
ไอ้แจ๊ดจบ
ไอ้เหี้ยแจ๊ด
ไอ้แจ๊
ตีตรงกลางดิ
ด ไอ้แจ๊ดไอ้แจ๊ดจบเร็ว
ไหนอ่ะ
แจ๊ดตีบ้านดิแจ๊ด
ไอ้
โอ้
โอ้ย
เหี้ยแพ้โอ้ยเหี้ยกู
ต้องตายแล้ว
โอ
ออกแล้วกูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
้แจ๊ดปวดแจ๊ดปวดแจ๊ดแจ๊ดปวดแจ๊ดแจ๊ดปวดแจ๊ดแจ๊ดูเออ
ออกแล้วกูออกแล้วกูออกเกมแล้วกูออกนี่แล้วเจอกันกูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้วก ไม่เล่นแล้ว บอกแล้วเชื่อในศรัทธาของหินเหล็กไฟ
กูบอกแล้วว่า
ไอ้เหี้ย
พวกมึงไม่ต้องสนใจคำว่าตัวแพ้หรอกต้องมีศรัทธา
เออเชื่อในศรัทธาของหินเหล็กไฟ
ไอ้เหี้ยมันเยอะ
แต่ท้าพ่อไงเหี้ยเนี่ยใครว่ากูขยะยัดแม่ชนะเพราะกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็มึงขยะ
กูที่หนึ่งครับกูที่หนึ่งครับกูปวด
ขนาดกูต่อให้กูขับรถกูได้ลายไอ้เหี้ย
กูที่ห้าครับไม่ต้องเถียงกันกูที่ห้าครับไอ้เหี้ย
สองครับคนที่สองครับไม่
กูที่ห้าครับกูที่ห้าครับ
กูที่หนึ่งครับกูที่หนึ่งครับกูที่หนึ่งครับกู
กูที่สอง
ใครบอกคุยโย
ที่หนึ่งครับ
ครับโหล
ครับใครบอกคุยโยครับให้พูดใหม่นะให้พูดใหม่อีกทีนะ
กูที่สองครับ damage ก็เยอะครับเป็นควยเลยครับ
เหี้ยแต้มเขาติดกันหมดเลยเหี้ยโลมกูเหี้ยอะไรวะน่ะ
ไอ้ควายเขาเรียกว่ารับแทนเพื่อนไอ้โง่กูไม่ยืนแล้วใครจะยืนไอ้สยะไอ้สยะ
คนที่สองครับคนที่สองครับ โอโลม
ไอ้เหี้ย
โอโลม
เหี้ยอะไร
ช็อตเมื่อกี้บอกเลยเพราะกูไอ้เหี้ยเคยเห็นตันกี้เปล่าไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ไม่ขยะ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 
ตันกี้วะ
ไม่เป็นไรวันนี้ผมได้แชมป์มาแล้วไงผมก็เลยแบบมี
รู้จักตันกี้เปล่า
อ๋อ
พลัง
ไอ้เหี้ยเรื่อยๆตัวนี้ที่มันคิกตี้เมต้มนี่หว่า
แล้วไม่เล่นไหนสัตว์
ไม่รู้จักตันกี้เปล่าไอ้เหี้ยแม่แบบ
ไอเลนแม่งขยะ
ไม่ขยะ
ว่า
ไอ้ควายไอ้เหี้ยต้องมีศรัทธาของทีเหล็กไฟไม่กดอะไรไอ้เหี้ย
เกมแม่งขยะ
แล้วกูกดจริงแล้วกูกดแล้วกูช่างแม่ง
แล้วอ่ะ
แวร์ไอ้เหี้ย
ไอ้ผม
เล่นแรงครับ
พี่ตั้นใจป่าป่ะพี่ พี่ตั้น พี่ตั้นไม่ป่าพี่ตั้น
เฮ้ยไปไกลดิ
เล่นฟอร์เรนได้เท่ากูปะล่ะเล่นฟอร์เรนได้เท่ากูเดี๋ยวกูป่าให้
ไม่เล่นพอเลนเล่นอื่น นี่ไงแบนม้าเห็นไหม
เฮ้ยแม่งแบนฟอร์เรนเลยเฮ้ยเฮ้ยที่เดิม
แม่งแบนม้าแม่งแบนพอเลนน่ะ
แม่งเด็กแม่งโดนฟอร์เรนกูไอ้เหี้ยแสดงว่าแม่ง ตีเดิม
โดนม้าผมไม่ดีเหี้ยม้า
ตีเดิม
เออกูรู้แล้วไอ้เหี้ย
หยิบไม้
มันตัดไปเลี้ยมันก่อนเลย
คิกซี่โรม
เปิดเอลสูไปได้
คิกซี่โรมคิกซี่โรม
เปิดเอลสูไปได้
เฮ้ยเปหน้ากูได้เฉิดฉายแล้วเหรอวะ
เดี๋ยวเข้าเปิดพลิกไปดิ
เปหน้ากูได้เฉิดฉายแล้ว
ไม่น่าจริงเหรอพี่
ทำไมอ่ะไอ้สัตว์
พี่เอาจริง โอ้เอาจริงด้วยกูว่าเอาจริง
กูยังไม่เปิดนะเปหน้าเหี้ยเผื่อมัน damage แบบบึ้มบั้ม
พี่เปิดไปหน้าผมก็เปิดติวได้อย่างนั้นอ่ะ